สวัสดีครับ ได้อะไรมา
ได้ถั่วมาฝาก เปิดดูดิ เอาไว้ตำกิน
ผัดได้ไหมครับ
ผัดก็ได้ครับ ตำก็ได้ ลวกก็ได้ ได้ทุกอย่าง เอาซิมเลย เป็นจังได๋รสชาติ
ของหยอมมัน
มันๆ แซ่บอยู่เนาะ ดีกว่าบ่มีกิน
แซ่บครับ จังได๋ก็แซ่บเบิด
แซ่บคือเก่าของต่างประเทศเนาะ
ครับ ว่าของฟรีมาฝากนี่
เออ ของฟรีมาฝาก
ครับ
โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องครับ นี่ครับ
มาพี่น้องกินข้าว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พอดีมีโอกาสมาป่าบักม่วงครับพี่น้อง ว่าจะมาเก็บบักนาวเข้าไปไว้ฝากพี่ฝากน้องไว้ถ้ากินครับพี่น้อง หล่นทิ้งเบิดพี่น้อง เป็นตาเสียดายหลายครับ บ่ได้มาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ พี่น้อง บ่ได้มาป่าบักม่วงนะครับ บ่ได้มาสวนบักนาวสวนบักส้มประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ พี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นก็สุกเต็มที่แล้ว เพิ่นก็จะหล่นครับพี่น้อง สุกเต็มที่แล้วก็จะหล่นลง เกือบจะบ่เหลือเลยครับพี่น้อง อยู่ข้างบนนี่เกือบจะบ่เหลือหน่วยเลย แต่ว่าก็จะพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าเสียดายนะ เสียดายหลายพี่น้อง หล่นเต็มพื้น แต่ละต้นนะครับพี่น้อง แต่ละต้นบ่เหลือเลย หล่นลงไปเหลืออยู่ต้นละนิดละหน่อยนะครับพี่น้อง พอได้กินครับ เพราะว่าเพิ่นก็จะออกหน่วยใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นแก่เต็มที่แล้วเพิ่นก็หล่นลง บ่มีผู้เก็บเอาเพิ่นก็หล่นลง พอหล่นลงแล้วก็จะออกใหม่ ก็รอกินรุ่นต่อไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้จะพามาเก็บบักนาวพี่น้อง ว่าจะได้พอได้กินบ่ครับ เดี๋ยวไปเก็บนำกันครับพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับ ว่าจะได้จักหน่วยครับพี่น้องครับ ครับ ไปเก็บนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง พอได้กินอยู่ครับ แต่ก็เหลืออยู่กะบ่หลายครับพี่น้อง เหลืออยู่แต่กะบ่หลาย เพราะว่าเพิ่นหล่นถิ่ม เพิ่นหล่นถิ่มหลายพี่น้อง เพิ่นสุก เพิ่นสุกแล้วก็หล่นถิ่มหลายนี่ครับ ก็พอได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็จะบ่หลาย เบิ่งแล้ว นี่ครับ โอ้ เอายากจังเนาะ หน่วยนี่ติดครับพี่น้อง นี่ครับ หน่วยนี่ติด ระวังนะครับ มีหนามครับ พันธุ์นี้เลมอนครับพี่น้อง เลมอนนี่มีหนาม บ่ยากนะครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ หักเลย หักงาเพิ่นเลย นี่ครับ นี่สองหน่วยครับพี่น้อง ว้า มีหนามพี่น้อง มีหนาม โอ้ หน่วยนี้บ่ได้พี่น้อง หน่วยนี้เน่าแล้ว หล่นแต่โดนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งต้นใหม่พี่น้อง พอเอาได้บ่ สูงหลายก็บ่เอาครับพี่น้อง นี่ครับต้นหนึ่ง สูงหลายเอาบ่ได้ก็บ่เอา บ่ต่อยครับพี่น้อง นี่ครับ หาเก็บเอาเฉพาะหน่วยที่ว่าเอาได้ครับ เพิ่นสุกหลายพี่น้อง สุกแฮง สุกแฮงแล้วก็หล่นทิ้ง นี่ครับ รุ่นต่อไปก็จะเกิดมาครับพี่น้องนี่ นี่ครับ กำลังออก กำลังออกหน่วย นี่ครับพี่น้อง มีแหน่อยู่ พอได้เก็บอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่หลายครับพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ เพราะว่าเพิ่นหล่นทิ้งหลายนะครับ เลมอนครับพี่น้อง เลมอน โอ้ หน่วยนี้บ่งามครับพี่น้อง บ่เอาครับ นี่ครับ มันก็จะออกรุ่นใหม่แบบนี้ครับพี่น้อง บัดนี้ นี่ครับ ออกหน่วยใหม่ กำลังเป็นหน่วยน้อยครับพี่น้อง ก็รอกินรุ่นต่อไปครับ รอกินรุ่นต่อไปนะครับ อันใดพอเก็บได้ก็เก็บเอาครับพี่น้อง อยู่ประเทศอิสราเอลเฮา บ่ต้องซื้อครับพี่น้อง ไม่ต้องซื้อนี่ครับ งามๆ คือเก่าพี่น้อง มาตรฐานคือเก่า พอได้กินอยู่พี่น้อง พอได้กิน พอได้ฝากพี่ฝากน้อง นี่ครับ สูงหลายก็บ่เอาพี่น้อง บ่ได้เอาแนวต่อยมา เอาเฉพาะที่ว่ายื้อถึงครับ หน่วยน้อยก็เต็มพี่น้อง กำลังออกหน่วย กำลังออกหน่วยใหม่ เบิดชุดนี้แล้วเพิ่นก็จะออกชุดใหม่ครับ นี่ครับ ต้นนี้เหลือหลายจักหน่อยพี่น้อง ต้นนี้ นี่ครับ พอได้เก็บอยู่ต้นนี้ ต้นเมื่อกี้หล่นออก หล่นถิ่มเกือบเบิดพี่น้อง ครับ สูงก็บ่เอาพี่น้อง บ่ถึง โอ้ บ่ถึงพี่น้อง บ่ถึงก็บ่เอาครับ เบิ่งต้นใหม่มีอยู่นี่สามสี่ต้นพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ครับ นี่ครับ เก็บเอาพอได้ฝากพี่ฝากน้องเขา พอได้กินพี่น้อง เบิ่งครับ น่าเสียดายหลายพี่น้อง เต็มพื้นเลย มาบ่ทันครับ ถ้ามาเร็วกว่านี้จัก 4-5 มื้อนี่น่าจะงามๆ เลยพี่น้อง หลายครับ ครับ นี่ครับหน่วยหนึ่ง แบบนี้ก็เอาพี่น้อง เป็นยังไงหล่น แต่ว่าซุมหน่วยใหญ่ๆ แต่เสียดายหลายพี่น้อง หล่นเบิดเลย เลมอนครับพี่น้อง เลมอนครับ เบิ่งนะ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ พุ่นหน่วยบักใหญ่ครับ หล่นถิ่ม แต่เสียดายแฮง เต็มพื้นพี่น้องพุ่น แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าถ้าบ่มีกิน เฮาไปเลือกเอาก็ได้อยู่ครับพี่น้อง เลือกเก็บเอาหน่วยที่ว่าเพิ่นหล่นใหม่ๆ ครับ แต่ว่านี่ผมบ่เอาครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีอยู่ มีพอได้เอา พอได้กินอยู่ นี่ต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้ก็สิเหลือบ่พี่น้อง เบิ่งกันครับ โอ้ นี่ก็หลายหน่วยแล้วครับพี่น้องนี่ ที่ว่าไอ้นี่ก็หล่นเต็มพื้นคือกันครับพี่น้อง พอได้อยู่ครับนี่ หน่วยที่ว่าเพิ่นยังทันได้หล่น นี่ครับ ลูกที่ว่ายังไม่ร่วงลงพื้นนะครับพี่น้อง ครับ หาเก็บเอาแบบนี้ครับพี่น้อง ซุมหล่นก็บ่เอาครับ ซุมใดที่หล่นแล้วเฮาก็บ่เอา พอได้กินอยู่ ครับ หน่วยหนึ่งครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับหน่วยหนึ่งแต่ว่าก็บ่ใหญ่ครับ หน่วยบ่ใหญ่ บ่ใหญ่แต่ว่าก็มีน้ำคือกันครับพี่น้องน้ำเต็มๆคือกันล่ะครับ แค่นี้ก็กินบ่เบิดพี่น้อง พี่น้องมาก็ฝากไป ฝากกันไปครับพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ซื้อครับอยู่เนี่ย ขี้บุตรผม ต้นใดหน่วยใดที่ว่ายุ่งสูงก็บ่ถึงก็บ่เอาครับพี่น้อง ก็จะหาเก็บเอาแต่หน่วยต่ำๆครับ นี่ครับ หน่วยไหนที่ว่ามันยุ่งสูงก็บ่เอาบ่ขึ้น หาเลือกเอาแต่หน่วยที่ว่าเก็บได้ครับพี่น้องครับ ข้างบนที่สูงๆบ่เอาพี่น้อง บ่ขึ้นเอาครับบ่เอาเนี่ยมาต่อย หาเก็บเอาหน่วยที่ว่าเฮาเอาได้ครับพี่น้องง่ายๆครับ นี่ครับ ลูกที่อยู่ต่ำๆครับพี่น้อง ลูกที่อยู่ต่ำๆ เลมอนครับพี่น้องเลมอนงามๆโอ้ยล้นเต็มพื้น แต่เสียดายหลายพี่น้อง นี่ครับหน่วยนี้บ่งามก็บ่เอาพี่น้อง นี่ครับมันบ่งามเฮาก็บ่เอาครับปล่อยเพิ่นล้นทิ้งเลย หาเบิ่งหน่วยใหม่พี่น้อง อย่างไหนครับ เขาได้บ่เนาะครับพี่น้องจะปีนครับพี่น้องหาเก็บเอา ต่ำๆนี่ครับ ลูกต่ำๆ พอได้กินอยู่พี่น้องพอได้กินพอได้ฝากพี่ฝากน้องเขาอยู่ เนี่ยพี่น้อง ถือว่ามาตรฐานครับนี่หน่วยหนึ่ง ถือว่ามาตรฐานพี่น้อง แต่ว่าก็ล้นลงพื้นหลายพี่น้อง ล้นเต็มพื้นเลยครับนี่ครับ ถือว่ามาตรฐานพี่น้องพอได้กิน กินบ่เบิดกับพี่น้องปานเนี่ยได้ฝากพี่ฝากน้องเขาอีกนะครับ หลายหลายหลายพี่น้องเลมอนครับเลมอน ตอนซ้อนหลายครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเขาครับพี่น้อง ยุ่งบนนี่สูงๆกับเบ้าพี่น้องเอาบ่ได้กับเบ้าครับ ยุ่งบนนะครับลูกใหญ่ๆงามๆแต่ว่าก็อยู่สูงกับบ่ได้ต่อยเบ้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมต่อพี่น้องว่าผมจะไปเอาหยังอีกหลังจากที่ว่าได้บักนาวแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเก็บอีกอย่างหนึ่งก่อนจะเข้าบ้านครับพี่น้องครับ ครับไปติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ถั่วพุ่มนะครับ ถั่วพุ่มหรือว่าถั่วทูอีดนะครับ ถั่วแขกครับพี่น้อง เอิ้นหลายอย่างครับพี่น้อง ถ้าภาษายิวเพิ่นก็จะเอิ้นทูอีดครับพี่น้อง คนไทยเฮาก็สิว่าบักถั่วพุ่มนะครับ ดกติดดินนะครับพี่น้องนี่นะครับ เบิ่ง ดกติดดินเลยครับ ครับ บ้านเฮาก็จะว่าบักถั่วพุ่มนะครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นเอิ้นทูอีดครับพี่น้อง บางคนก็เอิ้นถั่วแขกครับพี่น้องครับ เอาไปตำไปผัดพี่น้อง นี่ เก็บเอาครับพี่น้อง ก่อนเข้าบ้านมื้อนี่ ของฟรีครับพี่น้อง ของฟรีที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง นี่ครับ บ่ได้เอาไปขายพี่น้อง เอาไปกิน เอาไปฝากพี่ฝากน้องเฮานี่แหละ เอาบ่หลายพี่น้อง เอาพอได้กิน ถือว่ามาตรฐานพี่น้อง ก่อนเข้าบ้านแต่ละมื้อ มีของกินกลับบ้าน ก็บ่ต้องซื้อกิน ก็ประหยัดไปได้หลายครับพี่น้อง ประหยัดไปได้หลายอย่าง หลายบาท ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ประหยัดไปได้หลายบาทครับ นี่ครับ กับข้าวกับน้ำเฮา เฮามาหาเงินครับพี่น้อง เฮามาหาเงิน มีหยังพอประหยัดได้เฮาก็ประหยัดนะครับ แรงงานไทยเฮาหรือว่าคนไทยในต่างแดนหลายๆประเทศครับพี่น้อง นี่ครับ แต่บางประเทศก็จะหากินแบบนี้บ่ได้นะครับ บางประเทศก็ต้องซื้ออย่างเดียวครับพี่น้อง ตรงนี้แถวที่ผมอยู่นี่หัวหน้าเพิ่นจะบ่ค่อยแพงครับพี่น้อง สำหรับคนงานไทยเฮานี่นะครับ เอาไปกินนะครับ เก็บไปกิน มีของกินของหยังครับพี่น้อง เก็บเอาไปกินเพิ่นจะบ่แพงนะครับ ขอแค่ว่าเฮาขยันบ่นะครับ บางคนก็คือว่าแหละครับพี่น้อง บางคนเลิกงานเพิ่นก็อยากเข้าบ้านไปนอนพักผ่อนนะครับ โทรหาลูกหาเมีย ธุระทางบ้านนะครับ แต่บางคนก็มีเวลา พอมีเวลาก็หากินครับพี่น้อง แบบนี้นะครับ ไม่ต้องซื้อกินครับพี่น้อง เก็บเอา เก็บเอาพี่น้อง อยู่นี่บ่ต่ำกว่า 20 ไร่ครับ เพิ่นปลูกไว้ แต่ก่อนที่ผมมาเก็บคลิปก่อนๆครับพี่น้อง ที่ว่าของดีมีปีละครั้งนะครับพี่น้อง แต่ปีนี้เพิ่นปลูกสองเทื่อครับพี่น้อง นะครับ ถือว่ามาตรฐานครับพี่น้อง ปลูกสองเทื่อ ให้เพิ่นปลูกตลอดแฮงดีครับพี่น้อง เฮาจะได้มีกินตลอดนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่แพงครับ แต่ก็แล้วแต่ออเดอร์ แล้วแต่นี่เพิ่นครับพี่น้อง เพิ่นก็จะบ่ปลูก เพิ่นก็จะบ่ปลูกตลอดนะครับ ถ้ามีออเดอร์เพิ่นก็จะปลูก บ่มีออเดอร์เพิ่นก็บ่ปลูก ปลูกอย่างใหม่หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เฮาก็บังคับเพิ่นบ่ได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนครับพี่น้อง หาอยู่หากิน นี่ครับ เก็บเอาเลยครับพี่น้อง ของดีๆทั้งนั้น นี่ครับ บ่ต้องไปอายพี่น้องเขาหาอยู่หากิน นะครับ ไม่ต้องไปอายการหาอยู่หากิน บางทีว่าเพิ่นเอาทิ้งแล้วไปเก็บเอาเฮ็ดหยังนะครับพี่น้องแต่มันก็ยังดีๆอยู่นะครับ ของยังดีๆอยู่เขาเก็บเอาไปก็กินได้ครับพี่น้อง นะครับ บ่ต้องไปอายพี่น้องหาอยู่หากิน ประหยัดพร้อมนะครับนี่ครับ หลายพี่น้องหลายแฮง สำหรับถั่วครับ เพิ่นสีไปแล้วครับพี่น้องประมาณ9ร่องครับสีไปแล้ว เพิ่นจะปลูกบ่พร้อมกันครับอยู่นี่ จะปลูกเทื่อละ9ร่องหรือว่า15ร่องจังซี่นะครับพี่น้อง แล้วแต่ออเดอร์เพิ่นครับพี่น้องพอดีก็กำลังจะแก่พอดีอีกน่าจะอาทิตย์หน้าเพิ่นก็จะสีแล้วครับพี่น้องนี่ ถ้าเกิดว่าเฮามาซ่านี่ก็บ่ได้กินนะครับนี่ เพิ่นก็จะสีไปขายเบิดนะครับ นี่ครับ เพิ่นจะปลูกตามออเดอร์นะครับเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดตามออเดอร์ครับบ้านเนี่ย นี่ครับ เก็บเอาพี่น้องเก็บเอา คือว่าของเพิ่นการเกษตรเพิ่นนะครับมีประกันมีหยังทุกอย่างครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้ บ่มีขาดทุนครับบ้านนี้ เฮ็ดการเกษตร บ่ต้องย้านขายบ่ได้นะครับพี่น้องขายบ่ได้ประกันกระจายคือเก่าครับพี่น้อง คือว่าเพิ่นประกันราคามาเรียบร้อยพี่น้อง นะครับ งามๆมาตรฐานครับพี่น้องถั่วพุ่มบ้านเฮาแล้วครับไปตำกินแซ่บๆครับพี่น้องครับนี่ครับ คือว่ามาตรฐานครับ เก็บเอาพี่น้องเก็บเอาพอได้กินครับ พอได้กินบางเทื่อพี่น้องมาหากะ พอได้ฝากพี่ฝากน้องเพื่อนครับพี่น้องครับ ใบก็จะบังจังหน่อยนะครับพี่น้อง เพิ่นจะอยู่ใต้ใบนะครับบ่คือถั่วพุ่มบ้านเฮาเลยครับ ถั่วพุ่มบ้านเฮาเพิ่น จะซัดขึ้นถึงนะครับพี่น้อง แต่ว่าถั่วพุ่มบ้านนี้เพิ่นจะอยู่ใต้ใบครับนี่ครับ เต็มพี่น้องบ่ต้องห่วงมันครับ ดกคักดกเนี่ยอยู่ใต้ใบเดี๋ยวจะถอนให้พี่น้องเบิ่งจักต้นครับพี่น้องว่า ต้นหนึงมันดกส่ำใดครับพี่น้องนี่ครับ เบิ่งนะครับต้นหนึงพี่น้อง ต้นเดียวนะครับนี่ ประมาณเกือบ20ได้พี่น้องเกือบ20ต้นเดียวพี่น้อง เกือบ20ฝักครับสำหรับถั่วครับพี่น้อง ดกๆครับ เก็บเอาพี่น้องเก็บเอา มีเวลาก็เก็บเอาหลายจังหน่อยไปฝากพี่ฝากน้องเขานำครับ นี่ครับ ของฟรีอีกแล้วครับพี่น้องครับ บ่มีพลาดพี่น้องพอของฟรี เก็บอย่างเดียวเสียสละเวลา5นาที10นาทีพี่น้อง เอากับประหยัดเงินเท่าไรครับ มื้อนี้ก็ ก่อนเลิกงานครับพี่น้องก่อนเลิกงานก็เก็บบักนาวครับพี่น้องไปเก็บเอาบักนาวแล้วก็ ไปเก็บเอาบักนาวแล้วก็มาเก็บเอาบักถั่วพี่น้องพอได้เมื่อกินคือว่าไปเฮ็ดกับข้าวแลงหรือว่าได้กินมื้อสองมื้อ ก็ มีเวลาก็มาเก็บเอาไม้ครับพี่น้องถ้าเหลือก็มีพี่มีน้องมาหาก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับแถวคีบุตรผมนี่ก็จะ ของอยู่ของกินหาอยู่หากินของฟรีจะหลายจักหน่อยครับพี่น้อง อยู่ที่ว่าเขาจะขยันหาอยู่หากินหรือบ่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สำหรับบักนาวก็น่าเสียดายหลายพี่น้องครับมันบ่มีเวลาครับช่วง อาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์ไปเฮ็ดงานอยู่ที่สวนอินทผลัมก็จะบ่ค่อยได้มาสวนบักม่วงครับพี่น้อง พอกลับมาอีกรอบก็ หล่นถิ่มเบิดครับพี่น้องบักนาวเพราะว่าเพิ่นสุกหลายคือว่าเพิ่นแก่แฮงแล้วมันก็หล่นทิ้งแล้วก็เกิดรุ่นใหม่ครับพี่น้อง คือกันกับถั่วครับพี่น้องแต่ก่อนก็ตัวนี้เคยมาเก็บกินอยู่ครับพี่น้องนี่ ที่เพิ่นสีเนี่ยครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็สีไปแล้วนะครับประมาณ9ร่อง อีกต่อไปเพิ่นก็จะสีอีกครับพี่น้องนี่เพิ่นจะสีเป็นชุดเป็นชุดไปบ้านนี้ สำหรับบ้านนี้เพิ่นจะเฮ็ดการเกษตรจะเฮ็ดตามออเดอร์เพิ่นจะมีประกันเพิ่นครับพี่น้องจะเอาเท่าใดเท่าใดเพิ่นจะบ่เฮ็ดเที่ยเดียว40 50ไร่เพิ่นจะบ่เก็บผลผลิตเที่ยเดียวนะครับจะเก็บเป็นอาทิตย์อาทิตย์ตามออเดอร์เพิ่นครับพี่น้องครับ กับประมาณนี้ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางก็ได้บักนาวพี่น้องได้บักนาวแล้วก็ได้บักทั่วครับพี่น้อง กลับไปไว้กินอยู่บ้านแล้วก็ไว้ฝากพี่ฝากน้องน้ำนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณ สำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับนี่ครับบรรยากาศ สวนถั่วครับพี่น้องช่วงนี้นาฮ้อนแล้วครับพี่น้องเข้านาฮ้อนแล้ว อุณหภูมิก็จะ35นะครับ35ถึง40ครับพี่น้องช่วงนี้ฮ้อนๆครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ อ้าวสวัสดีครับ กำลังกินข้าวพอดีเลยได้อะไรกินเนี่ย โอ้กับข้าวน่ากินมากเลย ทำอะไรเนี่ย
นี่ผัดเครื่องในครับ
ฟาร์มไก่ก็ต้องผัดเครื่องในไก่อยู่แล้วเนาะ
เอาตัวมันทิ้ง
ของแท้ครับ
เอานี่บ่าวเสกได้ถั่ว
ครับสวัสดีครับได้อะไรไหม
ได้ถั่วมาฝากเปิดดูดิ เอาไว้ตำกิน
ผัดได้ไหมครับ
ผัดก็ได้ครับตำก็ได้ลวกก็ได้ได้ทุกอย่าง เอาซิมเลย เป็นจังไดรสชาติ
ของแท้หย่อมมัน
มันแซ่บอยู่เนาะดีก็บ่มีกิน
แซ่บครับจังไดก็แซ่บเบิด
แซ่บคือเก่าของต่างประเทศเนาะ
กับว่าของฟรีมาฝากนี่
ของฟรีมาฝาก
ครับ
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องครับนี่ครับ
มาพี่น้องกินข้าว
กินกินประมาณนี้ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮามีหยังกลับมาฝากกันคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับมากินข้าวนำปลาสะครับพี่น้องอันนี้ผู้บ่าวมาใหม่ครับพี่น้องนี่ ผู้บ่าวมาใหม่ครับผม บ่าวแขกครับนิวซีแลนด์พอดีวันนี้หยุดก็เลยมากินข้าวที่ฟาร์มไก่ครับพี่น้องครับ มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้องครับ